ตามเขาเลย เขาถือว่าปรมาจารย์อยู่แล้ว เขาแต่งมาเป็นตัวอย่าง ไม่งั้นเขาไม่พิมพ์เป็นหนังสือออกมา
เป็นไงคุณเต๋าพอจะได้หรือแม่ พอจะได้นักธรรมจัตวาหรือแม่ คุณเต๋าพอจะได้นักธรรมจัตทำตีหรือแม่คุณเต๋า
คืออยู่แล้วคืออยู่แล้ว
จ้า
วันนี้ให้เปิดแทงเลย
โอ้ วันนี้
ให้แต่งตามหนังสือเลยให้
วันให้ดูตามเขาก่อน
แต่งตามเลย
ทีนี้วันนี้เอารูปแบบก่อน
เอารูปแบบ
เอารูปแบบของเขาก่อน วันต่อไปหลวงพ่อสมานต้องใช้ รูปของเจ้าของเด้อที่นี่ ห้ามไปใช้รูปใครเด้อ
รูปนี้ตั้งไว้ก่อนแต่งหามาเขียน
ใช่ พวกนี้เอาแบบหัวข้อกินใจเลย
จะหมอนวิ่งไหนครับ
ฮะ
หมอนอะ
เอาทำไมล่ะครับ
มาเลเขามีการ
อะไร
อะไรมีอาการ
โอ้หาดูนี่หมอนอยู่ก็หลวงพ่อตึมน่ะหลายใบกัน เอามาจะทำเลยมีอาการให้มันนั่งให้มันนอนอยู่กับพัดลมนี่ อาการ โรควูบโรคเวียนหน้า
ใช่
อะไรยังไงก็บอกได้เดี๋ยวไปหาหมอ ลองนั่งดูก่อนนอนพักผ่อนก่อน
ตอนเย็นเลย
สำเนียงไตรคุณสำเนียงไตรคุณสำเนียงไตรคุณอย่าให้หลวงพ่อ เต๋ารู้อย่างเด้อ
เขียนตัวใหญ่มันก็ได้หลายหน้าเนาะ
<coughs> วันนี้วันที่19 18 เดือนกันยายน 2567 วันนี้ โยมมหาประทวนกลางนอกได้มาถวายความรู้พระภิกษุและสามเณร เรียนนักธรรมที่วัดหนองฟานตำบลหนองฟานอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ก็วิชา เรียงความแก้กระทู้ธรรม วิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรม นักธรรมชั้นตรี
เขาก็ไม่ค่อยนั่นไปประมาณ5-6 แถว
ตัวหนังสือเขียนตัวหนังสือสวยเนี่ยเป็นเสน่ห์เลยนะครับหลวงพ่อครับคะแนนดีเลยครับ ถ้าเขียนอ่านไม่ออกนะครับส่วนมากจะเป็น ระดับพระผู้ใหญ่ครับไปตรวจข้อสอบไปตรวจ ให้คะแนนนะครับถ้าอ่านไม่ออกก็คะแนนก็น้อยนะครับ คะแนนก็ได้น้อยถ้าอ่าน เขียนสวยสะอาดนะครับตัวใหญ่
เขียนอาจจะไม่งามไม่งามช่างมันจะวัดตัวอะไรตัวอะไรมันก็เหมือนกัน
ใช่แต่ขอให้ อ่านง่าย ให้อ่านง่ายแล้วก็มีหัวมีหางอักษรไทย <laughs> บางคนไม่มีหัวเลย <laughs> หัวหายหัวหาย
ตามหลักที่เขาให้คะแนนแต่งให้ครบตามกำหนดตั้งแต่สองหน้ากระดาษขึ้นไป อ้างสุภาษิตเชื่อมได้ตามบทหนึ่งสุภาษิตเดี๋ยวจะไปถึงตอนเชื่อมเลย
โอ้นี่เข้าทาเลยนี่ ของพระเต๋านี่โอ้เข้าทาเลยนี่
เชื่อมความและถ้อย
ดูดิฮะ ลายมือสวยมากเลยนี่ลายมือนั่นได้เนี่ย โอ้ ไหนลองเนียนไตคุณดูที่มีลายมือเป็นยังไงบ้าง โอ้เขียนดีครับ <coughs> นี่เนี่ยนี่นี่ว่าล่ะเว้นบรรทัดด้วยเป็นระเบียบดี ครับ
เชิญเลยขึ้นเลย
ไหนพระปรเมศเราพระปรเมศอ้าวทำชั้นตรีปีนี้วัดหนองฟานนนมะเกลือด้วยนี่แก้วเลยครับ ทำเมืองทองเราว่ายังไงครับพระต้อง <laughs> พระต้องงมเลย แม่หลวงพ่อสมานเลย หลวงพ่อจุดตัวนี้จุดมืดเด้อนี่มันมีจุดมืดก็มีจุดโป่งก็มีนิกหิตก็มีพินทุก็มีนะ
โอ้จุดเข้าได้เลย
พินทุนี่จุดมืดนะไม่ต้องไปใส่ใบไม้กลวงนะครับจุดมืด ตัวพินทุนี่มืดนิกหิตที่อยู่ข้างบนนะครับแทนมหานอากาศงองูก็อันนั้นจุดกลวงครับ เลขศูนย์เล็ก เรียกตานกเอี้ยงนี่ตานกเอี้ยงมันใหญ่ขนาด